ส่องความเคลื่อนไหวล่าสุด พีททองเจือและภรรยาหลังลูกสาวมิย่าถูกจับตาเลิกอชิ โยงคู่รักวัยทีนเลิกกัน หลังมีข่าวซุบซิบของคู่รักวัยทีนเลิกกันก็ทำเอาหลายคนจับตาไปที่คู่ของน้องมิย่าลูกสาวของพีททองเจือที่เพิ่งถูกจับผิดว่าอชิไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดด้วยซึ่งต่อมาทางครอบครัวของอชิทั้งโบชญาดาฟลุคเกริกพลและลีนาตาลีภรรยาของฟลุคต่างก็แท็กทีมออกมาโต้ข่าวลือดังกล่าวค่ะโดยยืนยันว่าอชิไม่เคยนอกใจส่วนข้อเท็จจริงอื่นๆนั้นทั้งเรื่องของการเลิกราการทะเลาะกันพ่อฝ่ายหญิงดักราดฝ่ายชายก็ยังไม่มีการพูดถึงประเด็นนี้แต่อย่างใดค่ะและเมื่อเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวของทางฝั่งครอบครัวของน้องมิย่าก็ได้พบว่าทั้งพีททองเจือและเจงวิไลลักษณ์ภรรยาพีทได้มีการโพสต์ถึงลูกสาวน้องมิย่ากับมาดของสาวนักแข่งรถสุดเท่พร้อมกับให้กำลังใจลูกที่เตรียมตัวแข่งรถในวันนี้ 1 กรกฎาคม 2566 ค่ะและทางด้านอินสตาแกรมของอชิและมิย่าเองก็ยังใช้รูปที่ถ่ายคู่กันเป็นโปรไฟล์เหมือนเดิมและยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆถึงเรื่องนี้เช่นกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ